ช็อกมากวันนี้ฉันมาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะจากแบบใบละ30,000อ่ะเหลือ20,000เงี้ยหรือว่าแบบพวกของหลุดโรงจำนำอ่ะแล้วของแท้ทุกอันเพราะว่าเขามีใบแล้วลดราคาถูกมากแบบเมื่อกี้แหวนเพชรอ่ะแหวนเพชรอันละแบบ50,000เหลือ30,000เงี้ยคือถูกมากตอนนี้ฉันอยู่ที่ FuturePark ชั้น G ตรงโซนนี้นะเนี่ยโซนลานน้ำพุทุกคนรีบมาคือตอนนี้เปิดวันแรกฉันเพิ่งถามเขาเขาเปิดวันแรกแต่ว่าคนมุงเยอะมากแล้วคนแบบซื้อกันจับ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 
เขามีของหลุดจำนำมากกว่า 5,000 รายการเลยนะที่เนี่ยแล้วความพิเศษคือทุกชิ้นการันตีของแท้ทุกชิ้นมีใบรับจำนำคืนด้วยนะ
เนี่ย ทุก
หมายความว่าทุกชิ้นที่เราซื้อไปอ่ะสามารถทำมาเป็นเงินหมุนเวียนได้ด้วย เพราะเป็นของแท้แน่นอน แต่ต้องรีบหน่อยเพราะสินค้าหนึ่งแบบมีแค่ 1 ชิ้นเท่านั้น และเขายังมีกิจกรรมเช่นนาทีทองหรือว่าเล่นเกมในช่วงตรุษจีนนี้ด้วย พวกเครื่องประดับเพชรพลอยอ่ะลดสูงสุด 50%เลย แต่ถ้ากระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่านาฬิกาวัตถุมงคลหรือว่าสินค้าอื่นๆเนี่ยเขาจะลด
วัต
5%ข้อดีของการซื้อสินค้ากับ Easy Money คือเรามั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอน แถมช่วยลดขยะจากสินค้าในการใช้ fast fashion เป็นการช้อปปิ้งที่ไม่ได้แค่ save เงินในกระเป๋าแต่ยัง save สิ่งแวดล้อมอีกด้วย แถมเราสามารถแปลงสินค้าเป็นเงินได้ด้วยในอนาคต หากเรามีความจำเป็นต้องใช้เงิน ใครสนใจต้องรีบพุ่งตัวหน่อยนะ เพราะเขาจัดถึง 3 กุมภาพันธ์นี้ ที่ชั้น G โซนลานน้ำพุ FuturePark รังสิตนะ